สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่กับผมจากช่องเอกไดวิ่งนะครับวันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ จะพาพี่น้องมา ดำน้ำยิงปลาวันนี้มาคนเดียวนะครับไม่ได้ตั้งใจมาโดยตรงจากบ้านนะครับคือไปเอาของที่อยุธยามาแล้วก็แวะมาดูน้ำสักแป๊บพอได้ลงน้ำก็ชื่นใจแล้วครับ <laughs> สายดำสายดำ มาดูอุปกรณ์ดำน้ำยิงปลาเบื้องต้นกันนะครับ อืม นี่ก็จะเป็นตะกั่วถ่วงน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชุดแล้วแต่ ใครว่าใส่ชุดหนามันก็จะต้องใส่น้ำหนักเยอะหน่อยผมใส่บางผมก็ใส่น้อย อะไรประมาณนี้ลองลองถ่วงดูนะครับ ตะกั่ว นี้มีดำน้ำยิงปลาพกไปด้วยเผื่อติดตาข่ายติดเลย นี่จะเป็นเชือกมัดบอร์ด เชือกมัดทะเลสิบห้าเมตรไม่ได้เอาออก นี่ก็เป็นหน้ากากกับสโนว์เกิลนะครับ หน้ากากของแปซิฟิก แล้วก็จะมีหน้ากากอีกอันนึงที่ผมใช้จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ตัวผมใช้คือเอากล้องติดหัวนี้ได้ จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ฟิน ตีนกบ แบบไหนก็ได้นี่จะเป็นฟินยาวหน่อย สำหรับฟรีได้โดยเฉพาะนี่ก็เป็นบอร์ดหรือแกลลอนลอยน้ำแล้วก็มี ที่ร้อยปลา แล้วก็เป็น wetsuit wetsuit สามมิล สองมิลห้ามิลแล้วแต่ ใครจะมีแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับสำคัญไหมที่ใส่ wetsuit จำเป็นไหม ที่จะต้องใส่ อ่า ผมว่ามันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่บุคคลนะก็หน้าที่ของ wetsuit มันก็จะมี ป้องกัน อุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแบบฉับพลันอ่ามันเพราะมันเป็น อ่าผ้า นีโอพิน นี่เนาะ มันจะไม่เย็นไม่หนาวเกินแล้วก็ ดำดำน้ำมันก็จะอุ่นใส่ชุด ป้องกันหนามป้องกันสิ่งกีดขวางร่างกายป้องกัน ปิงกัดอะไรก็ได้นะครับ ตามนั้น อันนี้ก็จะเป็น ฉมวก ยิงปลาอันนี้ยาว ห้าสิบ ห้าสิบห้า ตัวนี้ โอเค ตามนี้คราวนี้ มาพูดถึงเรื่องความ ปลอดภัยในการดำน้ำยิงปลา มาคนเดียวอย่างเงี้ยไม่มีเพื่อนไม่มี buddy เราก็ต้อง save ตัวเอง ดำก็ต้องอมีมีดพกลงไปด้วยเผื่อติดตะโคงตะข่ายเห็นไหมไปเมื่อกี้มีตะข่ายขวางคลอง เราเห็นตะข่ายแล้วก็ไม่ดำแต่ถ้าบังเอิญจริงๆดำลงไปติดตะข่ายข้างล่างเรามีมีดปาดได้ดีกว่าไม่มีมีดนะครับจะใช้แล้วไม่มีเนี่ยมันจะลำบากพกไปด้วยแล้วก็ save ตัวเองดูตัวเองว่าดำไหวแค่ไหน ถ้าไม่ไหวเราก็ขึ้นครับอย่าไปฝืนดำยิงปลาก็ให้เอาปืนมัดกับ เชือกแล้วก็มัดกับทุ่นหรือว่าบอร์ดอย่างนี้นะเวลายิงปัง ถ้าตัวใหญ่ปล่อยเลยอย่าไป เสียดายปลามากยิงปล่อยแล้วก็ขึ้นไปหายใจ แล้วก็จับเชือกสาวสาวสาวแล้วก็ดำลงไปดูว่ามันติดดีไหมติดอะไรยังไง อย่าไปฝืนเอาจนนั่นสุดท้ายมาฝืน ไปปลดปลาปลาตัวใหญ่วิ่งพันติดต้นไม้ใจจะขาดอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ได้นะครับอันตราย save หน่อยอ่ะจัดไปพี่น้อง ให้กำลังใจกันครับกด subscribe กดติดตาม คอยติดตามรับชมคลิปใต้น้ำแล้วกัน น้ำไม่ใสนะ ขาวๆแต่ก็พอได้อยู่ครับพี่น้องตามตามต้นไม้ เอาลุยไปพี่น้อง มาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับพี่น้อง กระสูบครับ เลือกยิงตัวสวยๆนะครับ ตัวเล็กๆเยอะๆก็ไม่ยิงนะครับเราเลือกก็เลือกยิงตัวใหญ่เอา แต้มแรกมาแล้ว มันมานครับพี่น้อง ติดตามรับชมไปเรื่อยๆครับยาวไปยาวไป ดำกระสูบก็ ตีน้ำนะครับปลากระสูบมันจะเอ่อ เป็นนักล่านะปลาเป็นเป็นปลานักล่ามันจะได้ยินเสียงหรืออะไรเนี่ยมันจะได้ยินเสียงแล้วมันจะสงสัย มันจะเข้ามาดูนะครับ จะง่ายต่อการยิงเนี่ย ตามพุ่มไม้ตามต้นไม้อะไรเงี้ย ปลามันชอบอยู่ตามพุ่มไม้แบบนี้ เราก็ดำ ลงไปนอนรอนิ่งๆลองดูครับ ดำไม่เจอก็ ไหลไปเรื่อยๆครับมีหลายต้นมี สองฟากคลองนี้ ไม่เข้าเลย มาไปไหนหมดไม่รู้ ลองดูใต้ทุ่มนะ เห็นไหมพี่น้อง มาเป็นฝูงเลย ฝูงใหญ่มากฝูง ตัวสวยครับ โดนกระดูกมันไม่ดิ้นเลยตัวนี้ เข้ามาเป็นฝูงเลย ถ้ายังไม่แตกฝูงนะเดี๋ยวรีบๆเลยครับ รีบเก็บปลาก่อนพี่น้อง มันยังอยู่ฝูงเปล่า
ไปหมดแล้ว ยิงทีเดียวแตกถุงหมดเลย ไปไหน ไม่เข้าแล้ว เดี๋ยวแวะดูทุ่มนี่ก่อน น่าจะมีตัวใต้ทุ่ม ตัวใหญ่ครับเมื่อกี้ พี่น้องเห็นไหม อู้ยังใหญ่เลย น่าจะยิงเมื่อกี้นะถ้ายิงก็โดนเมื่อกี้นะโอ้ย เห็นมันไปนึกว่ามันจะวนกลับมาวนมาอยู่แต่มีตัวเล็กเข้ามาอยู่ เสียดายมากเลย น่าจะยิงก็ไม่ยิงโอ้โห ตัวใหญ่ตัวนี้น่าจะสองโล สองโลกว่าเกือบสามโลด้วยนะมั้ง กระสูบใหญ่ กระสูบโทนนะ ลองตีน้ำดูมันจะเข้าหรือเปล่า ให้โอนไปไป ไม่เจอตัวใหญ่มันพี่น้อง แต่เข้ามาสามสี่ตัวพอได้อยู่ ตัวใหญ่ตัวนั้นนะเสียดายฟางเลย นี่นะครับ เต็มเต็มลำพี่น้อง กระสูบ สามแต้มแล้ว จัดไป ไอ้ป๊อก ปืนข้อหัวไปตัวหนึ่ง <laughs> ปลาชะโดน้อยหลายครับ มีตัวแน่นอน คิดว่ามันน่าจะมีตัวก็มีครับ ตัวที่สวยครับกระสูบ ใต้ต้นมะเดื่อนี่เลย
สำหรับตอนนี้ก็ขึ้นน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับดำน้ำประมาณชั่วโมงหน่อยๆ ก็พอได้กินอยู่ครับผลงาน นี่ ปลากระสูบสี่ตัว
ตัวบอกง่ายเลย
เจอนะเขาด้วยสวัสดีครับ
ครับ
หมานบ่ครับ
ว่าได้ปลากระสูบสองเอ้ยตัวหนึ่งกับปลาตลับตัวหนึ่ง
ว้า
ปลา ไอ้ปลาดูตัวซ้ำนี่สองตัว
เออวันนี้บ่พ่อบ่
บ่เห็นเลยครับ
โอ้ ไม่ได้ไปดำเหรอพี่
ผมไปดำพูนทางล่างนะมอง
สุด สุดทางมันบ่
ครับท่าพุ่น
เออ <laughs> พอแต่ปลากระสูบอยู่นี่ก็ได้ปลาโดก็มีแต่ปลาโดป๊อก ตัวลายๆ
ตัวน้อย ครับ
เออถ้าใครเอามาปล่อยไม่รู้แต่ก่อนไม่ค่อยมีนะปลาโด
ครับ
ปีนี้มันมีไอ้ป๊อกขึ้นมาแล้ว
กระสูบอ่ะ
วันนี้ก็ได้กระสูบพอได้ไปกินครับ
ฝั่งนี้เนี่ย
แค่นี้ก็พอแล้ว
มึงเป็นฝั่งเนี่ย
ครับ ข้างบนนี่
อืม
<laughs> ถ่ายคลิป
มาเศร้าเห็น โอ้เขาใส่หม้องกันเลยบ่ลง
เออ
ตัวใหญ่ซะเนาะ
ตัวใหญ่บ่ใหญ่
อะไร
ใหญ่ว่าตัวใหญ่คักว่ะ
มันตีเบ็ดบ่ค่อยกินไหม
อืม
ไม่กินเลยแหละ
มันมันมักกินหรอกเบ็ดนะมันมักกินลูกดอก
เออ แม่มักกินปืนก็เนี่ย
เออมากินลูกเล็ก อ่ะ ผลงานก็สี่นัดสี่ตัวแบบนี้แหละครับพี่น้อง หาตัวยากหน่อยน้องช้างยิงไปหมดแล้ว
ก็บอกอะไรกัน ฮะ
กลับแล้วครับ
ครับผมมันมาเนอะ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมเบิ่งติดตามตลอดเลย ลูกชายเบิ่งโอ้คนไปทั่วคือกันเด้นั่นน่ะไอ้จัง
ผมไปอยุธยามา
ครับ
แล้วก็เลยกลับบ้านโคราชก็เลยแวะเข้ามา
อ๋อ
วันวันก่อนน้องยิง บักช้างนะยิงโคตรได้เกือบยี่สิบตัวนู่นนี่แต่รุ่นนี่แหละ
อืม ผมค่อยได้มาค่างาน
ครับ อยู่ไสเนี่ย
นี่ผมอยู่นี่อยู่เอคงไส้นี่
อืมใกล้นี่บ่
อยู่ใกล้ๆฟางหัวสร้างนี่แหละ
เออเอาครับ เจอนะเขามาดำปลาด้วยครับก็ได้ปลากระสูบเห็นว่า ก็ผลงานก็ได้แค่นี้ครับสี่ตัวก็พอได้กินพี่น้องเดี๋ยวกลับบ้านก่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง สำหรับวันนี้มายิงปลากระสูบที่อ่าคลองใน ในในห้วยของอ่าเขื่อน มวกเหล็กก็พอได้กินอยู่ครับปลากระสูบแต่หาตัวเยอะยากหน่อยแต่ถ้าตัวเจอก็ง่ายๆพลาดตัวใหญ่ เดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับแล้วครับวันนี้ก็เจอน้า สายดำด้วยกัน เจอกันก็ทักทายกันพี่น้อง ไปไหนมาไหนก็เจอกันก็ทักทายกันได้บ่หมานบ่แค่แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ อ่า ถ้ามีโอกาสก็ ถ้ามาเจอกันตั้งแต่ตอนแรกก็ได้ดำน้ำด้วยกันอ่าอันนี้ก็กลับมาพอดีกระดังคนดังกลับกำลังจะกลับ แกขี่รถมาพอดีเจอกัน ทักทายกัน ไปยิงปลาแวะเอาปลามาให้พี่เอ๋ครับอันนี้
เดี๋ยววันหลังพา
ทางผ่านทางผ่าน
พาไปดำ
นี่ปลาของเรา เอาให้แวะบ้านพี่อุ้ม ให้พี่อุ้มไปสองตัวแล้ว เหลือสองตัวนี่ มีอะไรกระสูบด้วยพี่
โอ้ตัวใหญ่ครับ อ่าขอบคุณครับ
เออ หมด แค่นี้แหละครับ ยิงปลามาก็แจก <laughs> ความสุขของเรา ทำไปเถอะไม่เดือดร้อนใครอ่ะ จัดไปพี่น้องตวด